สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับ NISSIN นะครับ วันนี้จะมาประกอบเว็บร้อยตัวแรงนะครับ มาดูว่ามาดูประกอบเว็บร้อยตัวแรงของผมนะครับ ครั้งนี้ผมจะทำลูก59ชัก3นะครับ
ลูก59ชัก3นะครับ
มาดูครับ ก็จะประกอบกันเลยนะครับ